ถ้าึงนก็ได้อะอะไรอะทะลุทะลุมาบ้านเรามาบ้านเราพุ่ได้ยี่คือมาไี้ยีหมดเลยทมาเลยพุ่งเลยไอมึงไ่รู้อะไรอมึงไมู่อะไรไอ่ับไเรกยจอกโดนนีโมดีกาดินพี่อะสวย ไม่ออกเดือพพวกตำรวจตามจับอยากเจอตัวมึงต้องดักทากลับอยู่ดีเขาก็โยนตัดโอ้ยปัดโอ้ยี่ยายโดนลื้อพังไอ้ี่อยะกูคนเดียวไม่ไหวสัดไอ้กรจจอมไงของแม่ไม่เดอะควายเอาแวนใไญ่ตายเนน้อยเลยคือแรงร้อนเนี่ยป้ดโดนกูพังเลยพี่อ่ะเล่นกูไม่เลยควา ด้วยขอให้มึงเดินทางกันโดยสวัสด์เอาตามริงว่ากันในแฟกมึงไม่เฟียตอนออกไปแับตามหลักความเป็นระมาณตั้งใจเล่นมึขึ้นหนึ่งายเลยเฉตายกตายกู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 ตาายตายยกูยกูตายกูตยตายเูตยกูตายกูตาานกูยกยกูตากูตยกยกูตายกูตายกูตากูตายกูตายกูตากูตกตายก้ยกูไายกูตายกายกู่ายกูากูตายกู้ายกูยกูตยกยกูตไยู้ต้เกียจะลุกางกกางที่เดินก็ไม่ได้กูย

ยงคงเดินทางเหมือนกับฟันเฟืองไม่ respect ไม่เห็นต้องทำคือนัโตนต่ม่วง้ประจำเดือนหน้าตื่นเต้นเพระไม่ต้่งประจานทเหมือนทุ่เวลาปาดไม่ไถึงตัวฟีเลยมึงไอนกระจอก